ข้อที่สองนะครับพ่อขับรถไปกลับนะครับระหว่างบ้าน กับบ้านคุณตาบ้านพ่อกับบ้านคุณตานั่นเองนะครับ ตามแผนผังเลยนะครับ ถ้ารถคันนี้ใช้น้ำมันโดยเฉลี่ยสิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรในการเดินทางครั้งนี้ใช้น้ำมันไปกี่ลิตรครับ ฉะนั้นเราจะต้องหาให้ได้ก่อนครับว่าระยะทางจากบ้านพ่อไปบ้านคุณตาเนี่ยมันกี่กิโลนะครับ แล้วก็เป็นระยะทางต้องระยะทางไปและกลับนะ ห่างกันกี่กิโลแล้วเอามาคูณสองนะครับได้ระยะทางไปกลับ แล้วก็ เฉลี่ยอยู่ที่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรก็เอาไปหารนะครับสิบห้านี้เอาไปหาร ก็จะรู้ว่าใช้น้ำมันไปกี่ลิตรอ่ะมาดูครับ มาดูวิธีทำนะครับ จากแผนผังนะครับเราจะได้ข้อมูลระยะจากบ้านพ่อไปบ้านคุณตานะครับเขียนกำกับมาไว้เป็นเซนติเมตรเราจะทำการหาระยะตรงนี้ก่อนนะครับก็เอาห้า ห้าเซนนะครับบวกสามเซนบวกหกเซนแล้วก็บวกสี่เซนติเมตรได้เท่ากับสิบแปดเซนติเมตรแสดงว่าจากบ้านพ่อไปบ้านคุณตา จากแผนผังนี้ยาวสิบแปดเซนติเมตรแต่ว่าไปกลับนะครับฉะนั้นจะต้องเอาสิบแปดเซนติเมตรไปคูณสองใช่ไหมครับฉะนั้นระยะทางไปกลับคือเอาสองไปคูณสิบแปดได้สามสิบหกเซนติเมตร ในแผนผังกำหนดเอาไว้ว่าเซนหนึ่งมันใช้ระยะอยู่จริงๆอยู่ที่ห้ากิโลเมตรฉะนั้นเราจะต้องเอาตรงนี้ไปทำการคำนวณด้วยนะครับ นั่นก็คืออะไรครับหนึ่งเซนติเมตรต่อห้ากิโลเมตรมันก็จะหมายถึง เอาสามสิบหกซึ่งเป็นระยะทางไปกลับเนี่ยนะครับ ไปคูณกับ หนึ่งและเอาสามสิบหก ไปคูณกับห้านะครับคูณกับหนึ่ง หนึ่งเป็นเซนนะครับฉะนั้นจะได้สามสิบหกเซน และห้าเป็นกิโลเมตรฉะนั้นก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรฉะนั้นระยะสามสิบหกเซนติเมตรจะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรครับแสดงว่าไปกลับพ่อใช้ระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรนะแต่โจทย์ยังไม่ได้จบแค่ตรงนี้นะครับโจทย์ถามว่าใช้น้ำมันไปกี่ลิตรนะครับถ้าเฉลี่ยแล้ว ใช้สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตร ฉะนั้นลงข้อมูลลงไปนะครับรถใช้น้ำมันโดยเฉลี่ยอยู่ที่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรครับ ดังนั้นการเดินทางครั้งนี้ก็จะต้องใช้น้ำมันไปเท่ากับระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยแปดสิบครับหารด้วยสิบห้ากิโลนะครับเท่ากับน้ำมันที่ใช้ไปสิบสองลิตรนั่นเองครับฉะนั้นข้อนี้ตอบสิบสองลิตรครับ